ผมชื่อนายสันติภาพ เป็นแกนนำเยาวชนของหมู่ที่3ตารางกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2554ก็คือ วันที่ 25 เดือน 5 พ.ศ. 2554 เรียนรู้วิธีการจักสานตั๊กแตนจากใบตาล โดยหลวงพี่ที่วัดบ้านเมืองแกนะครับ สถานที่ก็คือ วัดบ้านเมืองแก อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์คือใบตาลกรรไกรลวดมีดเชือกไม้ไผ่ครับต่อไปวันที่ 16 เดือน 6 ต่อไปครับวันที่ 18 เดือน 6 พ.ศ. 54 ครับ เรียนรู้วิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว หอมมะลิอินทรีย์โดย ลุงขันเราเนี่ยครับ สถานที่ก็คือ ขอไปครับก็คือโดยวิธีการกระเทาะเปลือกออก สถานที่ก็คือแปลงสาธิตของลุงขันวัสดุอุปกรณ์คือเมล็ดพันธุ์ข้าวครุถังและก็แกลบดำ